สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว ผลงานเก็บเห็ดมื้อนี้นะครับ กับช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel เมียผมไปเก็บครับ ได้หลายเติบครับ ประมาณครึ่งโลนี่นะครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้พอได้กินครับผม มาเบิ่งว่าแกงแล้วสิแซ่บบ่ครับ คือไปหาบ่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับ เห็ดเผาะหนังครับผม กำลังอุ่นข้าวนะครับผม ครัวนะครับผม อุ่นข้าวกินข้าวแลงครับ เฮาก็มาฮอดแต่นาครับผม ล้างแล้วขาวจั๊วะครับผม มาเบิ่งกันครับว่าจะแซ่บบ่ จักหน่อยครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ อ้าว ใส่ชูรสหลายๆ ครับพี่น้อง นั่นละ ใส่หลายแซ่บหลาย นัวเลิก นี่คือเห็ดเผาะเก็บมานะครับ น่ากินบ่พี่น้อง ให้กินกันมาเด้อครับเด้อ อำเภอตระการ จังหวัดอุบลราชธานี เห็ดเผาะออกแล้วครับ ฝนดี ปีนี้ฝนดี นี่
ซูมไว้ ซูมไว้
มาเบิ่งกันครับว่าสรุปแล้วจะแซ่บบ่ สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว ช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel ผลของการเก็บเห็ดครับ มาเบิ่งกันครับว่าแซ่บหรือบ่แซ่บครับ
แซ่บ แซ่บแน่นอน
สุดยอดครับพี่น้อง แค่นี้นะครับ กดแม่กด แค่นี้นะครับ